ฮะ อะไรเนี่ย น้ำไม่ไหล อ่างตันครับดูนี่เราจะมาหาวิธีการแก้ปัญหาอ่างตันนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นง่ายกับทุกบ้านเลยนะครับไม่ต้องไปถอดท่อไม่ต้องไปถอดข้อต่อข้องออะไรนะครับหาวิธีง่ายๆที่จะมาแก้ปัญหาอ่างตันนะครับไปลุยกันเลยครับ วันนี้เราแก้ปัญหาเรื่องของอ่างตันนะครับปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยมากถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องหาวิธีระบายน้ำแบบนี้นะครับง่ายที่สุดนะครับก็ตักน้ำออกไปให้หมดนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งที่เป็นตัวปั๊มนะครับแล้วก็มาปั๊มเนี่ยปั๊มนะครับแล้วก็ดึงออกแล้วก็ค่อยๆปั๊มเข้าไปนะครับความดันที่เกิดขึ้นจากการปั๊มเนี่ยนะครับจะทำให้เศษอะไรก็ตามนะครับที่ไปอุดตันอยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับคลายตัวบ้างแล้วก็ทำให้น้ำระบายออกนะครับแต่ถ้าปั๊มแล้วนะครับแล้วน้ำไม่ลงซึ่งอันนี้ผมพยายามปั๊มแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเอาน้ำออกแล้วนะครับแล้วปรากฏว่าน้ำยังไม่ลงเนี่ยแสดงว่าสิ่งสกปรกนะครับเศษผมเศษอะไรก็ตามเนี่ยที่ติดอยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับมันอุดตันซะจนว่าเรื่องของการปั๊มอย่างเดียวช่วยไม่ได้นะครับมีวิธีง่ายๆที่มักจะทำกันก็คือใช้เบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็เติมน้ำส้มสายชูตามลงไปนะครับกรณีที่ท่อไม่มีน้ำอยู่นะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างเบกกิ้งโซดากับตัวน้ำส้มสายชูนั้นจะทำให้เกิดฟองนะครับฟองตัวนี้จะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะทำให้ไปเริ่มทำให้สิ่งอุดตันนะครับเริ่มคลายตัวแต่ไม่ได้มีส่วนในการกัดอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำเจิ่งๆแบบนี้นะครับกระบวนการแบบนี้อาจจะไม่ได้ผลเหตุผลเพราะว่าน้ำเนี่ยไปทำให้ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยเจือจางมากและทำให้ไม่เกิดปฏิกิริยาที่เหมาะสมกับตัวเบกกิ้งโซดานะครับอีกวิธีหนึ่งเติมน้ำยาล้างจานลงไปนะครับน้ำยาล้างจานเนี่ยช่วยทำให้คราบไขมัน หรือว่าสิ่งอุดตันเนี่ยนะครับเข้าไปซึมในส่วนต่างๆนะครับแล้วทำให้มันเหมือนเป็นตัวไปเคลือบนะครับแล้วทำให้ตัวสิ่งอุดตันต่างๆเนี่ยนะครับมันพร้อมที่จะไหลออกไปได้ง่ายๆเสร็จแล้วเติมอ่างไปด้วยน้ำร้อนนะครับก็จะทำให้ตัวน้ำร้อนเนี่ยก็จะเป็นตัวไปคลายความลื่นที่เกิดขึ้นจากน้ำยาล้างจานกับความร้อนที่เกิดขึ้นจากน้ำร้อนที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้สิ่งอุดตันเนี่ยนะครับคลายตัวแล้วก็สามารถที่จะไหลหลุดออกไปตามท่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาทางเอาน้ำออกนะครับเสร็จแล้วผมก็จะใช้กระบวนการแล้วผมคิดว่าน้ำเนี่ยอยู่ในท่อค่อนข้างมากนะครับก็คิดว่าจะใส่น้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำร้อนใส่ลงไปเลยนะครับ ลุยกันเลยครับ หลังจากที่ผมเอาน้ำออกหมดแล้วนะครับก็ใช้กระบวนการง่ายๆนะครับวิดน้ำซึ่งเวลาตันเนี่ยมันอาจจะไม่ตันซะทีเดียวประมาณว่าน้ำไม่ไหลเลยนะครับก็อาจจะทิ้งไว้นะครับน้ำอาจจะมีโอกาสที่จะค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยมาดูอีกครั้งเวลาน้ำมันหมดไปแล้วหรือว่าน้ำไม่เกิดไม่มีน้ำเจิ่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ค่อยแก้ปัญหาแล้วก็ผมไม่ค่อยชอบใช้เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเท่าไหร่นักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับอ่างหลายๆอ่างเนี่ยจะมีสะดือแบบที่มันดึงออกมาไม่ได้นะครับอย่างนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเบกกิ้งโซดาเวลาเราเทลงไปแล้วเนี่ยนะครับไหลลงไปไม่หมดหลักๆเลยที่ผมใช้โดยปกติเลยก็จะเป็นเจ้านี่แหละครับน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำร้อนนะครับก็ผมก็จะเทน้ำยาล้างจานลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้ามีการตันอยู่เนี่ยใส่น้ำยาล้างจานลงไปแล้วเราราดน้ำร้อนเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าลักษณะการไหลของน้ำเนี่ยนะครับไหลคล่องขึ้นอย่างแตกต่างจากที่ตอนที่เริ่มตันตั้งแต่แรกเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลายๆคนก็บอกว่าใช้โซดาไฟได้ไหมถ้าถามผมผมจะห้ามเลยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โซดาไฟนะครับจริงๆโซดาไฟเนี่ย ฤทธิ์ของมันเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการกัดแต่ด้วยความที่เราไม่ชำนาญนะครับแล้วเราทำเองที่บ้านเนี่ยนะครับอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ควันที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราใส่โซดาไฟแล้วราดน้ำตามไปแล้วนะครับหรืออาจจะมีส่วนทำให้ไปกัดท่อนะครับทำให้ท่อทะลุนะครับพวกซีลกันซึมกันรั่วต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้มันเกิดการรั่วเพิ่มเติมมากขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆโซดาไฟดีกว่าครับกระบวนการแบบนี้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ เรียบร้อยครับผมแหมคล่องแล้วครับเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปล้างหน้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่อยากเกิดปัญหาแบบนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านทุกครั้งนะครับอันนี้อาจจะต้องออกแรงนิดนึงก็คือเปิดใต้อ่างนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เราถอดออกได้จากตัวที่เป็นจุดที่รองรับสิ่งสกปรกนะครับสามารถไขออกมาได้นะครับแล้วก็มาทำความสะอาดเดือนละครั้งเท่านั้นครับรับประกันได้อ่างแบบนี้นะครับจะไม่มีวันตันอีกต่อไปตรวจอ่างล้างหน้าเดือนละครั้งให้น้ำไหล แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักและเรื่องหัวใจต้องหมั่นตรวจสอบทุกวันนะครับ พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่เพราะยังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้ครับ